ห้องเล็กๆด้านหลังบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ยังคงมีแสงแดดตลอดผ่านหน้าต่างบ้านเก่าที่มีกระจกเป็นรอยขีดข่วน แม้เวลาจะผ่านไปเกือบ10 ปี แต่เฟิร์นยังคงเห็นภาพนั้นทุกครั้งที่กลับมาบ้านหลังนี้ ห้องของแม่ แม่ของเธอเสียไปเมื่อเธออายุ14 ปีนั้นฝนตกหนัก บ้านไม้รั่วซึม เสียงไอเบาๆของแม่ดังลอดออกมาทุกคืน จากห้องเล็กข้างห้องครัว ห้องที่มีผ้าห่มเก่า ตู้ยาที่เรียงอย่างเป็นระเบียบ และกล่องไม้ใบหนึ่งที่แม่เก็บคำสัญญาไว้ เฟิร์นเคยกลัวห้องนี้เมื่อยังเล็ก เพราะมันเงียบเกินไป และเต็มไปด้วยกลิ่นยาและเสียงลมหายใจที่หอบเหนื่อย แต่วันนี้เธอกลับมายืนอยู่หน้าห้องนี้อีกครั้ง ด้วยอายุ 24 และหัวใจที่ยังรู้สึกไม่ต่างจากตอน 14 เลยสักนิด แม่ หนูกลับมาแล้วนะ เธอพูดเบาๆเหมือนเสียงนั้นจะยังได้ยินจากอีกฝั่งหนึ่งของความทรงจำ เฟิร์นเปิดประตูเข้าไปในห้อง ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม แม้จะมีฝุ่นเกาะบนตู้และขอบหน้าต่าง เธอเดินไปที่เตียงไม้แล้วนั่งลงช้าๆ ราวกับว่าจะรบกวนใครที่เคยนอนอยู่ตรงนี้ ใต้เตียงมีกล่องไม้ใบหนึ่งที่แม่เคยห้ามไม่ให้เธอเปิดเมื่อยังเด็ก วันนี้เธอล้วงออกมาอย่างเบามือ ราวกับเปิดกล่องความทรงจำของใครบางคนที่ไม่มีวันกลับมา ข้างในมีกระดาษจดหมายเก่าๆ รูปถ่ายเก่า และเสื้อผ้าพับไว้อย่างเรียบร้อย แต่สิ่งที่ทำให้เธอต้องชะงัก คือตุ๊กตาผ้าขาดๆตัวเล็ก ที่เธอเคยหายไปตอน5 ขวบ แม่เก็บมันไว้ให้หนูตลอดเลยเหรอ เสียงของเฟิร์นสั่นเครือ ดวงตาของเธอร้อนผ่าวทั้งที่อากาศในห้องเย็นจนมือสั่น คืนนั้นเฟิร์นนอนอยู่ในห้องของแม่ เธอเปิดหน้าต่างให้ลมพัดเข้ามา กลิ่นฝนลอยเข้ามาในห้อง พร้อมเสียงสายลมที่พัดผ่านช่องผนังไม้ เธอเคยนอนแบบนี้เมื่อ10 ปีก่อน คืนที่แม่ยังมีชีวิต เสียงของแม่ยังไอดังในความทรงจำ เสียงพูดเบาๆจากเตียงข้างๆ เสียงมืออุ่นที่ลูบหัวตอนฝันร้าย แต่คืนนี้มีเพียงเสียงลมและเสียงไม้สั่นเบาๆ แต่แล้วเฟิร์นกลับได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆจากทางหัวเตียง แม่ยังอยู่ตรงนี้นะลูก หลับให้สบายนะ เธอสะดุ้งแต่ไม่กลัว เธอยิ้มทั้งน้ำตาแล้วพูดว่า หนูก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะ วันรุ่งขึ้น เฟิร์นเปิดตู้เสื้อผ้าเก่าของแม่ กลิ่นน้ำอบกับกลิ่นไม้ยังคงชัดเจน ชุดเดรสลายดอกสีซีดๆยังแขวนอยู่ในนั้น เหมือนรอใครสักคนจะหยิบไปใส่อีกครั้ง เธอค่อยๆดึงเสื้อตัวหนึ่งออกมา สวมลงบนตัวเอง มันหลวมไปนิด แต่อบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก เธอเดินไปส่องกระจกแล้วพูดเบาๆว่า แม่ หนูโตแล้วนะ น้ำตาหยดนิ่งไหลลงบนคอเสื้อพอดี เธอไม่ได้เช็ดมันออก เพราะมันคือคำตอบของทุกความคิดถึง เฟิร์นกลับมานั่งบนเตียงในห้องเดิมอีกครั้ง เธอหลับตาแล้วปล่อยใจย้อนกลับไปในคืนนั้น คืนที่แม่ได้จากไป เสียงหายใจของแม่ในคืนนั้นอ่อนแรงลงเรื่อยๆ เธอนั่งข้างเตียงจับมือแม่แน่น ร้องไห้แต่ไม่กล้าส่งเสียง กลัวแม่จะเหนื่อยไปมากกว่านี้ แม่ อย่าหลับนะ หนูยังไม่พร้อม เธอพูดด้วยเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน แล้วเสียงหายใจก็หยุดลงช้าๆ ไม่มีเสียงใดตามมาอีกเลย ยกเว้นเสียงของหัวใจที่แตกสลาย วันถัดมา เฟิร์นตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงแดดอ่อนๆ ที่ลอดผ่านหน้าต่างบานเดิม เธอมองเห็นฝุ่นที่ลอยอยู่ในแสง ราวกับความทรงจำลอยอยู่ในอากาศ เธอลุกขึ้น เปิดผ้าม่านให้แสงเข้าเต็มห้อง เสียงนกร้องจางๆจากสวนหลังบ้าน เธอรู้แล้วว่า แม้แม่จะไม่อยู่ แต่ห้องนี้ยังจำทุกอย่างไว้ให้เธอ เสียงลมหายใจ ความอบอุ่น และความรักที่ไม่มีวันหายไป เฟิร์นพบสมุดเล่มเล็กซุกอยู่ใต้หมอนใต้เตียงแม่ หน้าสุดท้ายของบันทึกเขียนไว้ว่า ถ้าหนูมาเจอสิ่งนี้ แสดงว่าหนูกลับมาแล้วจริงๆ แม่ดีใจนะลูก ข้อความไม่ยาว แต่ทำให้เฟิร์นร้องไห้ออกมาเสียงดังเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เพราะนี่ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือความรักที่แม่ตั้งใจฝากไว้ แม้ในวันที่ไม่มีลมหายใจเหลืออีกแล้ว เฟิร์นใช้เวลาหลายวันในการจัดห้องของแม่ทีละมุม ด้วยมือที่สั่นน้อยลงในแต่ละครั้ง เธอไม่ได้รื้อของใดออกไป เพียงแค่จัดให้ทุกอย่างกลับไปอยู่ในตำแหน่งเดิม เหมือนวันสุดท้ายที่แม่ยังอยู่ เธอปัดฝุ่นโต๊ะเขียนหนังสือ เปิดลิ้นชักที่แม่เคยวางยาดื่มไว้ทุกคืน และเช็ดกระจกเก่าให้ใส พอจะเห็นใบหน้าของตัวเองสะท้อนกลับมา ใบหน้าที่โตขึ้น แต่ยังมีดวงตาของเด็กคนนั้น คนที่เคยนั่งเฝ้าแม่อยู่ข้างเตียงในค่ำคืนที่แสนยาวนาน เฟิร์นตัดสินใจไม่เปลี่ยนห้องนี้ให้กลายเป็นอะไรใหม่ ไม่ใช่ห้องเก็บของ ไม่ใช่ห้องว่าง แต่เป็นห้องของแม่ เหมือนเดิม เพียงแต่ครั้งนี้มันจะมีหน้าต่างที่เปิดทุกวัน มีแสงอุ่นในยามเช้า และมีลมหายใจของความทรงจำหมุนวนอยู่เสมอ เธอเริ่มเขียนบันทึกในสมุดเล่มใหม่ สมุดที่เธอวางไว้ข้างหมอนในตำแหน่งเดียวกับที่แม่เคยวางไว้ ทุกคืนก่อนนอน เธอจะเปิดหน้าสมุดแล้วเขียนเพียงหนึ่งประโยค แม่ วันนี้หนูอยู่รอดดี แต่ยังคิดถึงแม่ทุกลมหายใจ บางคืนเธอก็เขียนมากกว่านั้น บางคืนแค่เปิดสมุดแล้วร้องไห้เงียบๆโดยที่ไม่ได้เขียนอะไรเลย ค่ำคืนนั้น ขณะเธอกำลังจะหลับ แสงไฟจากโคมเล็กข้างเตียงสาดลงบนรูปถ่ายเก่าที่วางอยู่บนหัวเตียง รูปของแม่ในวันที่อุ้มเธอครั้งแรก รอยยิ้มของแม่ในภาพยังอ่อนโยนเหมือนวันสุดท้ายที่เธอได้เห็น เธอยื่นมือแตะกรอบรูป แล้วพึมพำว่า แม่ หนูจะไม่พยายามลืมอีกต่อไปแล้วนะ หนูจะจำแม่ให้ชัดด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่ความเจ็บปวด เฟิร์นใช้เวลาหลายวันในการจัดห้องของแม่ทีละมุม ด้วยมือที่สั่นน้อยลงในแต่ละครั้ง เธอไม่ได้รื้อของใดออกไป เพียงแค่จัดให้ทุกอย่างกลับไปอยู่ในตำแหน่งเดิม เหมือนวันสุดท้ายที่แม่ยังอยู่ เธอปัดฝุ่นโต๊ะเขียนหนังสือ เปิดลิ้นชักที่แม่เคยวางยาดื่มไว้ทุกคืน และเช็ดกระจกเก่าให้ใส พอจะเห็นใบหน้าของตัวเองสะท้อนกลับมา ใบหน้าที่โตขึ้น แต่ยังมีดวงตาของเด็กคนนั้น คนที่เคยนั่งเฝ้าแม่อยู่ข้างเตียงในค่ำคืนที่แสนยาวนาน เฟิร์นตัดสินใจไม่เปลี่ยนห้องนี้ให้กลายเป็นอะไรใหม่ ไม่ใช่ห้องเก็บของ ไม่ใช่ห้องว่าง แต่เป็นห้องของแม่ เหมือนเดิม เพียงแต่ครั้งนี้มันจะมีหน้าต่างที่เปิดทุกวัน มีแสงอุ่นในยามเช้า และมีลมหายใจของความทรงจำหมุนวนอยู่เสมอ เธอเริ่มเขียนบันทึกในสมุดเล่มใหม่ สมุดที่เธอวางไว้ข้างหมอนในตำแหน่งเดียวกับที่แม่เคยวางไว้ ทุกคืนก่อนนอน เธอจะเปิดหน้าสมุดแล้วเขียนเพียงหนึ่งประโยค แม่ วันนี้หนูอยู่รอดดี แต่ยังคิดถึงแม่ทุกลมหายใจ บางคืนเธอก็เขียนมากกว่านั้น บางคืนแค่เปิดสมุดแล้วร้องไห้เงียบๆโดยที่ไม่ได้เขียนอะไรเลย ค่ำคืนนั้น ขณะเธอกำลังจะหลับ แสงไฟจากโคมเล็กข้างเตียงสาดลงบนรูปถ่ายเก่าที่วางอยู่บนหัวเตียง รูปของแม่ในวันที่อุ้มเธอครั้งแรก รอยยิ้มของแม่ในภาพยังอ่อนโยนเหมือนวันสุดท้ายที่เธอได้เห็น เธอยื่นมือแตะกรอบรูป แล้วพึมพำว่า แม่ หนูจะไม่พยายามลืมอีกต่อไปแล้วนะ หนูจะจำแม่ให้ชัดด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่ความเจ็บปวด แล้วเธอก็ปิดไฟหลับตา ในห้องที่เงียบสงบเหมือนเดิม ห้องเดิม แต่หัวใจของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป